สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมษนะครับวันนี้มาว่ากันในกรณีที่พระราหูทำการยกย้าย ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ราหูยกย้ายรอบนี้นะครับส่งผลอย่างไรกับชาวลัคนาราศีเมษบ้าง อันดับแรกเลยเนี่ย ชะตานะครับของ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยสว่างขึ้นนะครับเพราะว่าธรรมชาติเดิมของราหูเนี่ยก็คือเงา พอท่านทำการ ยกนะครับหลีกเล้นออกไปเนี่ยทำให้ เรือนชะตาสว่างขึ้นนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการแข่งขันเรื่องของการเริ่มต้นเรื่องของความเจริญเรื่องของการ การคิดการสิ่งใดเนี่ยก็จะสำเร็จได้อย่างราบรื่นง่ายดายมากขึ้น ส่วนเรื่องของงานและเงินเนี่ย ในระบบภพเรือนนะครับพระราหูท่านครองภพราภะ ราภะเนี่ยแปลว่าราบผลนะครับกระแสเงินที่เข้ามา ง่ายๆยังไม่ต้องลงแรงลงกายเยอะ จรเข้ามาสู่ภพวินาศนะวินาศ ในบริบทก็คือ ความหมายเนี่ย อะไรที่ เป็นเบื้องหลังนะครับอะไรที่เป็นที่ปรึกษา งานต่างประเทศนะครับงานที่เป็นจ็อบจ็อบ ว่าด้วยข้อควรระวังชาวลัคนาราศีเมษนะครับนะอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของ อารมณ์เลยนะ ความหงุดหงิดความรำคาญใจการตัดสินใจอย่างไม่รอบคอบ ขาดการพิจารณานำมาซึ่งปัญหาในภายภาคหน้าได้นะครับ ทีนี้ในระบบภพเรือนเนี่ยราหูท่านครองในเรื่องของลาภะนะลาภะเนี่ยในความหมายคือลาภผลเงินนะเวลาด้านดีเนี่ยก็เข้ามาง่ายๆแต่ด้านเสียเนี่ยก็จะออกไปง่ายๆเช่นเดียวกัน ท่านก็โคจรเข้าไปสู่ภพวินาศนะแก่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษ นะครับวินาศเนี่ยอีกนัยยะหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของการโดนคดโกงคดีความการโดนหักหลัง นะครับการหมกเม็ด นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ พระราหูเนี่ยท่านเป็นลมใหญ่ จรเข้ามาที่ราศีมีนเนี่ยนะภพวินาศนะแก่ดวงเนี่ยเป็นราศีปลายธาตุน้ำนะเวลาลมเจอน้ำมันก็จะเกิดการกระเพื่อมนะ นะโรคที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำนะครับในร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดนะครับการติดเชื้อง่ายนะครับ รวมไปถึงสุขภาพผู้ใหญ่นะเพศหญิงภายในครอบครัวตรงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับในการตั้งรับ แนวทางการแก้ไขชาวลัคนาราศีเมษ คือราหูเนี่ยคือเงาแล้วก็เป็นธาตุลมพายุนะ เวลาเกิดเหตุเนี่ยเหตุที่จะมาเนี่ยก็เป็นเหตุที่รวดเร็วฉับพลันไม่ทันได้ตั้งเนื้อตั้งตัว พอมากระทบแล้วหลงติดอยู่กับอารมณ์มีแก้คิดมากแก้ไขไม่ได้เพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญเราต้องหมั่นระลึก ระลึกรู้ก็คือมีสติสัมปชัญญะนะรู้เนื้อรู้ตัวรู้ว่าตอนนี้อะไรเข้ามากระทบปัญหามาในทิศทางไหนนะแล้วใช้สติปัญญาในการ แก้ปมนะไขปมไขปัญหาไปทีละข้อๆนะไม่เอามามัดรวมกัน ส่วนในแนวทางของการที่ใครชอบทำทานบารมีนะครับสร้างคุณประโยชน์นะคืนแก่สังคมคืนแก่ธรรมชาติ ก็ผมก็แนะนำนะก็เป็น เรื่องของการให้สติปัญญานะครับไม่ว่าจะการเกื้อกูลทุนการศึกษาเด็ก การให้โอกาสนะครับผู้คนการอภัยทาน นะ การไปเกื้อกูลในเรื่องของ อ่าหนังสือ เราสร้างอะไรว่าสร้างกรรมดีในด้านไหนนะ ผลตรงนั้นมันก็จะย้อนกลับมาเป็นเกราะคุ้มกันเรา นะครับสุดท้ายแล้วนะก็ขอให้ เป็นประโยชน์ไม่มากกับไม่มากก็น้อยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษผมก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีเมษ คิดการสิ่งใดทำการสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะครับมีความเจริญก้าวหน้าอย่างเป็นลำดับขั้นตอนนะครับโชคดีครับ